ฟืนไฟมันยังเพิ่นถือว่าอ่าใครได้มันใกล้สร้างไฟสร้างหยังจำเป็นหยังมาก็เพิ่นเบิ่งให้เพื่อเพิ่นเฮ็ดให้
ไปไปไปมัน
ยังแม่
ว้าไปไปเลยนะการตื่นมาไปไปไปมัน
อ๋อบ่เป็นหยังดอกฝนตกแฮงบ่ได้เปียกเบิดบ่แม่
ก็ได้พาได้ลูกบ่แห้งก็ได้
อ๋อ
ว่าการพ่อเขาไปซื้อพยางมาอัดจึงว่ะ
อืม
อัดเป็นประตูนี้เจ้าประตูน้อยเจ้า
เออ เพราะคำว่ามันนั่นอันนั้นก็ผ้ายางแนะกันไว้เพราะว่า
เออ
มันอยากไหลซึมเข้าในอันนั้นมัน
เจ้าแค่นั้นมันได้ตั้งแต่พยางว่ะแม่ว่ะ
เออ
เอาไปหอมเลยมันก็อาบก็น้ำ
เออ
มาสิอาบ
ยังได้สะดวกสบายอยู่หรือว่าน้ำ
เออสะดวกสบายอยู่ใครนี่ที่มาหมักมาหมักหมักอยู่
อืมคือบ่ให้เพิ่นเบิ่งให้ซะกับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเพียงเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยพี่น้องเนาะ V2 อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมกะแวะเวียนเข้ามาทางบ้านทางเรือนของเงินแม่โจดเนาะเพียงเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะผู้หลักผู้ใหญ่แล้วน้องเอ้ย เอฟ ซี หลายๆท่านพี่น้องเนาะอ๋อปีนี้คือเฮือนป้าวันทานี่คืออ้อมเบิดเลยอันที่ที่ตรงที่ว่าแม่เพิ่นเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนที่บางเฮือนนี่ให้แม่โจรนี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอ้อมกว้างนะพี่น้องที่ละกว้างเนาะอ้อมเป็นหัวเบิดเลยบัดนี้เนาะอ่าเข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะยังโอเคคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะสีเฮือนสีชานยังอองตองคือเก่าเฮือนแม่โจรพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะบ่ได้อันเข้ามาล้นเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาเข้ามาล้นแล้ว เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากเบิ่งอยากชมเนาะเพียงเนาะ <coughs> อยากให้เขาเข้ามาเบิ่งมาชมเข้าไปมีไผอยู่เด้ผู้เห็นแต่ทางผู้ใหญ่ทางทางผู้ใหญ่เรานะทางนี้อันนั่นแหละพี่น้องเนาะเงียบมิดจีดีเพิ่นไทยหุดตากล้ามายังไว้เบิดแล้วสิหว่านกล้าบ่จักอันอืมโอ้ยเพิ่นไทยหุดตากล้าเบิดแล้วพี่น้องเนาะมาทางนี้พวกมะม่วงก็ชุกจนกินนำบ่ทันพี่น้องแรงจะดื้ออยู่นี่มะม่วงมะม่วงต้นมะม่วงใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยเออหลายอีหลีเนาะ ยังบ่ได้ปลูกก้าบ่
ว่าที่ว่านมืออื่นนี่แหละลูกนะก็เอาข้าวปลูกลง
เออ
แล้วที่เพิ่นไปว่านนานั้นนาเขาวันต้องอันนี้เพราะที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
อ๋อชุมปีนี้ชุมเจ้า
แม่นคนละครึ่ง
ปีนี้ชุมเจ้าเฮ็ดพุ่นนำบ่
เออ
อ๋อมันก็ได้ข้าวหลายเท่านั้นแล้ว
แหม
<laughs> เออ
ก็นี่แหละเห็นได้จำตามตายว่าสิจ้ะ
<laughs>
มาเลยมาไว้แด่ๆเรียกบอกกับมันน่ะ
บ่มันแวะมันเด่นมาหัวน้ำนี่แหละอืมน้ำก็หลายแล้วบัดนี้เนาะเออ
ปัจจุบันมืออื่นนี่แหละ
ตัดไม้ไปเฮ็ดหยังซั่น
เฮ็ดหัวนั่นแล้ว
เฮ็ดทั่วลูกนี่
โอ้เฮ็ดสิ
หัวเขากลางคืน
บ่เฮ็ดแล้วบ่ได้
อ๋อสิเฮ็ดหัวตะกร้าก่อน
เฮ็ดหัวตะกร้าเมียนะ
เออ
อืม
มันไข่ดวงอะมันหวานมันก็งัวกินจนเบิดน่ะ
งัวกินกลางคืน
งัวเขาไม่ได้ผูก
แถวบักม่วงน่ะ
โอ้ยบะเวียงเลยคือพี่กายนี่แหละจะเป็นหน้ากาที่คอยน่ะ
<laughs>
แล้วนั่นแล้ว
งัวเนาะ
เว้าว่าผู้ชายได้เว้าหลายมันหลาย
เออเอาอันของแนวบักม่วงมันเป็นลายแน่ปีนี่มันว่าสิ
มาแหว่แน่ม่วงต้องว่ามันจะให้จอนจ่อยให้ม่วง
แวะเด้อม่วงเด้อ
ตอนแรงก่อน
หุ่ง
เออ
ตอนแรงสินะ
ว่าเรื่องหุ่งอยู่ที่
มึงว่า พุ่งอยู่คก
อืม
กินก็จะไม่ได้มันหลายพูด
มันเละกันนั่น
มันเละมันตกแล้วละเก็บ
อ๋อ
มันบ่ตกมันไปเอาหันว่ะเขาอยากได้มาเอาว่ะมาเวียงกับบุกมา
มะม่วงมะม่วงกระชอนี่เริ่มเบาบางไปน้ำแล้ว
แล้วเพิ่นแล้วว่าอันนั้นเลย
เบิดแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
นั่งจะหมก
เบิดแล้ว
ม่วงโต้น
อันก็ม่วงต้นนี่แหละนี่
อืม
เรื่องหุ่งอยู่
สีบ้านทั้งพุ่นคือเก่า
อืมบ้านคุณคือเก่าที่ทั่วนะ
น้ำนี่กับตาก้าบ่ทางนี้
เออจะกล้า
ช่องตาว่าหน้าตาเลยย่านะลูก
ของเอาเอาให้เพิ่นได้ซองให้นะฮะ
อันนี้ให้ก็เพิ่นจะ
เอออัน
ปลูกให้นางวันทาเพิ่นนะ
โอ
เพิ่นจะปลูกเครื่องปลูกของพังเลยลูกคอละให้จ้าลูกเอ้ยได้จ้ะ
้ อืมอืมอืม
เพิ่นจะปลูก
บัดนี้บัดนี้ปีนี้เราเฮ็ดบ่เบิดน่ะให้ชุมเจ้าเฮ็ด
เออเฮ็ดคนละครึ่งนั่นน่ะที่เพิ่นครึ่งหนึง
โอ
แล้วก็ชาวหมอจันครึ่งหนึงเต็งน่ะบ่ได้ไปนะคะดอกเวียงเอ้ยภาพเต็งน่ะเมื่อย
้ เอออยู่
ใครได้แล้วเมื่อย
คะแนนมาแล้วเฮาเฮ็ดแล้วตัวนี้งัวนี่ผูกไว้ตามให้หน้าแบบนี้เลยเนาะ
เออปลูกไปเลยลูกเอ้ย
แต่เพราะว่าเขาไปจังวางเขางาม
เออ
ผูกไปโลดคือว่าแหน่คำว่ากลัวบ่ได้กะหญ้าเนาะ
เอ้ย
อืม
ขี้งัวนี่หญ้า
ย่าไปยังเด้บ่หวานนะบ่บ่เวียงก็เดือนสิบเอ็ดเพ็งก็ย่ามันไป
หวานมันบัดโตน
โตไป
หญ้าน้ำมันบัดขาดเคิน
ย่าตองไปสิไปฉีดในโตลูกเอ้ย
อืม
พ่อแม่ก็เฒ่าเลยพระพุทธจันทร์กับเวียกการเข้าผัวเขาก็ได้ เดี๋ยวตูมทหารเขา
ใช้แถวบิว
ไอ้ตรงวิวแล้วข้าไทย
ผู้นั้นบ่ได้มาเฮ็ดน้ำบ่บัดนี้ผู้อันชื่อคำนะ
บ่
คำนะ
แม่
บ่ได้มา
บ่ได้มา
ก็มาไถ
เออไทยแล้วแล้ว
ไทยแล้วไทยแล้วแล้ว
โอ้
มันก็ได้
ใช้นาเพิ่น
นี่เด้
นี่
อันนี้บ่
ภาควันนี้เลยนี่ ก
บ้านเลยบ่
กว่าใหญ่นะลูกเอ้ยเออเขาว่าเอากันนะ
เขาจะหวานยังพันได้หวานดอก
อ๋อ
ว่านก็โอ้ยคือนากระบะวงนี่นะบุตรทงนั่นเข้า หญ้ากับมันนั่นนั่นเขียวลีลอได้ภาวนาให้หนึ่งนั่น โอ้ย เขียวอุ้มทุ่ม อยู่กายมันก็คันตีนคันมือเขาที่ที่พูดเขาก็จนอยากสลบ
อันกึนยาติ เออ
เพราะว่า
เฮ็ดแนวใดก็บ่สู้ดำนะเนาะ
เออย่าคอยว่าห้างก็ย่าไม่รู้เอ้ยย่า
ดำนี่มันพอพอได้เด้
ก็
คนหยอดหลายได้ปีเหมือนเบิด
จากเบิดบ้านคนไหนทุกคนน่ะบ่ได้ยอดดอกนาค่อยน้อยนึง
ยอดยอดหักไข่ไข่กว่าบ้านนะมันเป็นแถว
เออ
มันเป็นก่อเนาะ
แม่นมันเป็นแถวไปเฮาหาโรคหญ้าก็สิโรคง่าย
เออ สบายแน่เนาะ
คำว่า
เมื่อวานนี่ติมัน
เขาได้เกี่ยวอยู่บ่สารน้ำหันปีกายนี่
ได้เกี่ยวอยู่
โอ้ย
ฮะ
แล้วเกี่ยวก็เกี่ยวงม
<coughs> เกี่ยวชุ่มดำมาแล้ว
นี่เด้นานี่บ่ทงทหารมาเฮ็ดเบายัง
บ่แล้วอัน อันว่ามุงอันเขาว่านเนาะตอนน้ำท่วมมันนะ
ได้เข้า
ทหารน่ะ
ฮะ
ได้เข้าห้าชอบ บ่ทงเลย
เขา หาชอบได้ได้ชุ่มดำมาแล้ว
ฮะ
ได้ชุมดำชุมมันหวาน
เขามาเอา
อืม
บ่ได้พอดี
ก้า เรือนั่นนี่ไปดำมาเด้เขาเจ้านั่นื
อ ม
ได้อันนั้นแล้ว
ได้เข้าห้าชอบ
เนาะเป็นไรเสียดายนะเฮ็ดแบบนั้นเนาะ
นั่นแหละยังว่าก็จังว่าบ่ก็บ่ไหวน้ำหมู่ จ้าก็ย่ามันก็ว่า
เขาหน้าเขาก็ห้องเอาน้ำ
ว่าไปจอนดอกบีลูกเอ้ยได้มือละให้ก็เอาก็ว่าบ่เวียงเอ้ย
เออ เนาะ
เดือนสิบเอ็ดเพ็งสิบ่แล้วบ่แม่ว่าว่าจะเข้าหักบ่ฮอดดอก
นายน้องเด็กน้อยหลายคนอยู่
เออ
เล็กน้อยแหล้ว
ไอ้ บอยบักตุ้ม
ช่วยกัน
ลูกอีจอนบักน้อยบักตุ้มนั่นก็โอ้ยมันดำนาไหวคืออย่างนี้
หลายคนช่วยกัน
แต่คนไม่วิ่งแล้ว
<coughs> ใช้ดอกบีแล้วข้าไทย หัวจันทร์ก็
ไปยอดเข่าน้ำเขามัน
เดี๋ยวข่าวหน้าไป
น้ำมาเรือ
น้าแม่คุลม
อ๋อ
เขาจ้าง ชอบหนึ่งสามแสน
อ๋อหยอดหยอดเบิดชมนะสามแสน
เออ
แบบเขาไทยเด้วได้บ่เขาไทย
เออไทยแล้ว
เขาไทยแล้วเขาคาด
เองเขาบ่
คาดแล้วแล้ว
เมียนเบิด
เขาคาดแล้วแล้วหวาน
อ๋อใครอยู่จ้ะ
มีแต่เขาไปหยอดซื่อ
มีแต่ว่าเอาเข่าลงกระสอบไปซื้อเนาะ
ยอด เออ
เออ คิดว่าทางไทยทางนั่นนะบ่
ๆบ่
คนหยอดหลายปีนี้น้ำบ้านก็
ได้
อันแนวหยอดก็จนบ่ว่าง
หลาย
<coughs> จนอันนั้น
โอ้ย
แล้วก็จะดำมาได้ก็เลยเอา
คำหน้าเฮาบ่มักเก็บน้ำนั่นหยอดแล้วบ่พอสิได้คำหน้าผู้ใดนะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกบนคันนานี่
โอ้ย ถ้ามีน้ำก็มีแต่แถวนี้ลองนี่
ลองนี่ลอง
เออ
ลองนั่นบ่มีแถวพวกม่วงนี่บ่มี
กลาง ลองนั่นบ่ได้มีจักดี
อืม
ตายแล้วลูกจะเห็นนะแต่ละปี
คิดว่าว่านกล้าเลย
ยัง
ปีกายนี่ว่านก่อนหมู่ได้เจ้าเนาะ
เออ อันก็นูกายปีนี้บ่ เพิ่นจะลงจากช่องตาสามตาครับ
เฮ็ดทั่วที่ก้อนว่าจังสิว่า อันนั้นเบิดกลางคืน
เขาพักโรงเรียนน่ะบ่ซะ
พักแล้ว
พักแล้ว
อ๋อผู้ยังไปอยู่ก็คือยังมี
เออ
ไปอันนั้นผู้อัน
นักเบิ
ห้องใหญ่บ่
ห้องใหญ่ห้อง นั่นมสี่เขา
ก็บ่มีว่าจะไปเบิ่งคะแนนมันอย่างอีเด่นก็คือบ่ได้มาชู
โอ้
เชิงชามือ
คะแนนทำบ่ได้ได้เช้งเอา
บัดอันปีนี้บัดเราบัดเฮ็ดก่อนเนาะกล้าเราเนาะ จนเขียวล่ะ
เห็ดก่อนแล้วงัวกินขู่คืน
นี่เด้สวนนี่มันหลายบอนลูกมันน่ะก็นาจิโน่แน่
<laughs> ผู้ผู้ใดเฮ็ดหลายบ่อนเนาะ
แต่ก็นานี่แน่นาตัวนั้นแน่มันเขตปีกายมันเขต
กลางคืนก
อืม
็เสียงเคาะไม้เบิบเบิบเบิบอยู่
ก็ที่ว่าเอาเห็ดบัดนี่เด้นี่มันเห็ดปีกายนี่ก็มันก็ได้เฮือนห้องนึงอ่ะ
คือว่านะงัว
มันเห็ดมันคายข้าวเห็ดเฮือน
อืม
เอาครอบมาบ่มีแล้วลูกอะไร
พอได้ยั่วตื่มกันเนาะ
เออบ่ได้ตื่มกัน
พอได้ไป
บ่ได้ไป
พอได้ตื่มกัน
ก็จะเฮ็ดอีกมันว่าจะขอเบื้องนั้นอีกมันว่าก็ปกติแหละ
ใครขอปะสิ
ใครก็ได้ลูก
แถวแถวนี้กับห้องเจ้าบ่แถวกุม่วง
แม่นแล้ว
แม่นเบิดเลยแต่
เด้ข้าวกง
มา
อืม
ข้าวกระม่วงลงพูดเลยพูดลงพูด
ม่วงนั่นน่ะ ยาวลงพุ่นเลย
อืม งัวนี่คือว่าย้ายไปผูกบ่นั่นบ่นี่ตลอดให้มันทั่วคู่ให้บ่
เออ
แต่ละให้บ่บ่ทั่ว
บ่ตัวดอกทั้งลุ่มไม่ได้ใส่
ทั้งหลุมยังบ่ทันได้
แถวนั้นก็ยังไม่ได้ใส่
เออ
ผูกแต่เดือนสิบสองพุ่นแถว
แถวนี้ปลูกเดือนสิบสองพุ่น
อืม
ปลูกไปว่าเธอเล็กเธอน้ำให้ละ สี่มือห้ามือนะลูกเอ้ย
บักงัวชุมเจ้าก็ยังปล่อยอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ปล่อย
ยังปล่อยอยู่
เพิ่นยังบ่ได้ให้ผูกติ
ยังบ่ได้ให้ผูก
กลางคืนแล้วจ้าไม่ได้เคยปล่อยอยู่เตือไม่ได้ผูกว่าเวียงเลย
กลางคืนน่ะผูกไว้เนาะ
ผูกไว้
น้ำกำลังขึ้นมาเลยนี่
อืม
งัวหาโตนี่นะ
พออีกหน่อยก็คนไถหุ่นให้หุ่นหน้ายับเข้ายับเข้าก็
เออไปผูกแหละ
อึ้นไปอึ้นมารอตะกร้านะ
เอ อนั่นนั่นแหละจังว่า
หนึ่งมาว่าต้นมะม่วงมันลายแน่แถวนี่ มันแห้งเวียนน่ะ
แม่ลูกว่าไม่บักแถวตัวเองว่าใช้ข้าวหอนลงบดจ้ะแถวนี้ มันหลุดคันนาหลูป้านคูปีเจือนคูปี
งัวเหยียบเนาะ
มึงเหยียบไปกูเหยียบมา
ดินมาดินทรายมันอ่อน
เออ ไว้แล้วว่ะ
อันป้ามันท่าอันเดาอันนั่นบ่ซะเดาใครแน่แหละ
เออใครได้แล้วมันก็ได้
ใครกว่าปีกายนี่อยู่บัดนี้เนาะ
เออใครก็พี่กายนี่
แต่ว่าเพิ่นลดผ่อนการเฮ็ดแล้วเพิ่นแบ่งให้จุมเจ้าเฮ็ด
เออ เฮ็ดแต่เฮ็ดนาตัวเองแน่แล้วก็เฮ็ดนาเขา บ่ผู้แน่นาเมียเพิ่นดอก
อืม
ตะกี้ว่าบ่ผู้ที่อยู่เฮ็ดบัด เฮาขี้คร้านนะแม่เอ้ย ยากลูกยากเต้ากับบัดนี้เมียก็บ่ได้ลูกน้อยเอา
เดี๋ยวไปไทยบ่
เออไปแล้ว
อืม
ไปได้แล้วบางเช้าพ่อแม่มีแต่เมียกับหลานอีตัวไปอยู่น้ำเจ้าอะไรไปเอาลูกมันนะ
ยังแต่เมียอยู่นี่
เฟซบุ๊กบ่
เออ
โอ
ไปอ้ยู่เพิ่นเป็นอาชีพข้ามืออะไรได้ ไม่ได้มาใกล้แม่ได้
อืม
ค่อยก็ไม่ได้ไปใกล้เขาเขาก็เมื่อยค่อยข้านอย่างอย่าง
ไปเอาลูกให้เรา
เออขายคือขายปืนแล้ว
อืม
น้ำน้ำไผ่นะน้ำอาป้านะ
อืม
ไปวะ บ่ได้เอาน้อง
เอ่อลำเอานี่แหละมันนะมันจังบ่เมื่อยหลายเทื่อ
เออ
บ่เฮาอันนั้นบัดได้เมื่อยลกลำแล้วแล้วแล้วคือบ่แล้วได้เฮ็ดหวานนี่
เออ
เฮ็ดนาหวานนี่ แล้วน้อยเมื่อยลกหญ้าอีกเมื่อยอันบัดเกี่ยวอีก
ลกยาก็ยากจังหวานเนาะ
แม่น บัดเกี่ยวได้เลือกอีกบัดเกี่ยว
ก็มาปี
พวกพวกพวกหน้าบ้านนั่น เอ่อเขาสิจ้างรถเกี่ยวแหละ มันหากมันบ่จักไล่บ่จักหยังบ่ซะเฮ็ดมันสิลุกไปได้เลย
แล้วคนก็ตัดเอาเนาะจากตัด
แม่น ตัดได้ก็พวกตัดหลายก็เขาพวกเจ้าของรถสีรถปั่นนี่เขาก็บ่อยากปั่นอีก
อืมความมันยาว
เออ
มีแต่เพืองว่ะ
พูด จะยาก
คนกับคนบักใหญ่อุ้ย
เอาไปสิได้เฮาบ่เพิ่นว่าคำเฮาแล้วก็เฮาก็บ่ได้มีแนวเฮ็ดเนาะ
ก็มันจะแกว่งหัวพุ่นล่ะ อื
คำเฮาแล้วแต่เฮามีเวียกมีหยังเฮ็ดไปอะดีนั่นแม่นอยู่
ม
เอาบ่มีแนวเห็ดเนาะพอได้
พอได้เฉพาะดำนาเนาะ
แม่น
กอกๆแกกๆจ้ามัน
พอได้แต่เฮ็ดเวียกยามดำนานี่ลำเอานี่แหละ
เมื่อมันมือได้เมื่อยกับ
ค่อยดำเมาอ่ะบ่หลายไปแล้วดอก
มือได้เมื่อยกับ บ่ยกมือได้ นั่นก็ยก ก็ได้กินที่ตู้ที่ต่อไป จะซื้อเขากินไปให้กว่าลูกเอ้ยมันก็ว่าหรอก
เขาจะจันก็ยังอยู่อยู่บ้านนี่นะวะ อืม
ไม่ไปทางไหนอ่ะ
ใครอยู่ยังหลายคนอยู่ บ่ได้ช่วยกัน นั่นนี่
เสือ
ไม่พระนอกวานก้ากับเอ้ยกับปัวเพิ่นกับ กับตูมกับบ่าบอย
นังเสือกับผัวเพิ่นย้ายมาอยู่ค่ายนี่ก็ ใกล้เลย
อยู่ค่ายไรเดียวนี่นะ
ยัง
อยู่
ยังไม่ง่ายมา
สิบเก้า อยู่นี่นะ
เออ
ยังบ่ได้ย้ายย้ายชุมของพันเจ็ดยังบ่ไปจัก ว่าเดือน เดือนหก
สิย้ายมาอยู่ค่ายใกล้นี่บัด
อืม
แม่น
อืม
พวกนี้ว่าเดือนหกเดือนหกเดือนห้าแล้วว่าเดี๋ยวนี้
แม่น
อืมอืม
ยังใครเดือนหาอยู่เดียว
เดือนหกก็จะออกมาอยู่นี่แหละ
เออขายอยู่บัดนี้เนาะมันใกล้เนาะ
ของพันเขานะ
เอานั่นนี่ก็เดินไปเฮ็ด
เอ้ยย่าย่าเพิ่นแน่ว่าสิว่านที่แล้วจิบกันเมื่อไทยพุ่นมือวันเสาร์วันอาทิตย์ไทยแล้วก็สิว่าน
อยู่อยู่บ้านได้นายาเพิ่น
บ้านแล้วก็
โอ้ยนั่นสิโน่เนี่ยคุ้มสองนะ
อ
มันให้
คุณจอง
ืม
หน้าเพื่อทั้งอัน
นาก็พุ่นจังขึ้นนะเดือพุ่นเดือทุกคนอืม
ทางบ้านเดือพุ
ขึ้นแถว
อืม
วัดแก้วเลย
ทาง โอ
แต่มันมีตัง้แหว่มีข้าทหารว่าข้าทหารเฮือนนะมีตังแหว่นี่ลูกเอ้ยเฮือนสีเขียวเนี่ยมีตังแหว่ลง
อืม
ไกลเติบ
เห็นสวนบักดึกเลยก็เห็นแหละ
ชวนตะดึก แม่แล้ว
อืม
ต่อกันก็สวนหมูดึก
เมื่อวานว่าแล้วแล้วที่ตัวจะเกิดเกิดไปแล้วว่า
ว่านเอาบ่
เพิ่นไปหวานอยู่พุ่น
อยู่พุ่น ว่านป้าตัวน่ะเนาะ
หวานฟ้าเมียน
อืม
น้ำแม่
ก็ได้เงินจริงว่าลูกเอ้ย
เออ
นี่ก็ไว้กินแม่ว่าจะนั่งก็จะขายก็ขายเอาลงทุนลงงอนมาเวียงเลย
แม่นแม่น
อืม อันว่าชูมันจริงก็ว่าชูดุก็
คะแนนดูนะเรื่องเฮ็ดน่ะมันได้อยู่แล้วมันบ่แม่น
แล้วช่วย
นั่นอยู่แล้ว
ก็ถึงว่าจะ
ของแม่ก็ปันเม่นให้
ก็ถึงว่าจะจอนจะลูกก็ไปเฮ็ดโลกก็ว่าเขาไม่ได้ให้บ่เวียงเลย
แต่ปีกายนี่เราอ่ะ กูปันไม่ให้เป็ดครึ่งหนึ่งหน้าเราอ่ะเพ้นไฟมาเห็ดเราอ่ะ
อืม <chuckles>
เรากับผู้เดียวเรา
ผู้เดียวนั่น
ตะกี้ใช้บักหมูอันนี้กับบักหมูก็ตายวังเดือนสิบไปแล้วนี่
อืม
มีมาแล้วก็ได้น้อย
บัดมื้อนี่ดูดบ่ดูดลำบ่ ดูดบ้านบ่
เนาะยังมีน้ำอยู่
ยังยังมีน้ำอยู่
โอ้ อ๋อยังมีน้ำอยู่เนาะ เออ
อืม
ที่นั่นดูดจะแถวนี่แหละ
แต่นี่ไว้ว่านงานเราก็ยังเอ้ยกำลังผู้หมู่บ่เฮ็ดจะก่อนทางน้องก็สิบ้านจะทางไหนฮะ
บ้านนั้นพอลำก่อนเนาะ
เออจะชามตาก็ว่าเนี้ยจะมาพักกันอยู่ทั่วก่อน
อืม
พุ่นละดูดขึ้นหน้าตรงนั้น
กันว่าที่บ่เฮ็ดจะสิจ้าพ่อหมู่ก็น้ำมันยังจะเลื่อนอยู่นะฮั่น
แม่นแม่น
อืม
บ้านนู้นแหละ
พอได้ดำ
ยังมีปลาบ่อนอยู่เด้
เออยังมีปลาอยู่
น้องน้ำยังไปบอก
มันปลามาปล่อยว่างั้นไว้กินก็โตบ่เวียงมันตายบ่ค่อยว่า มันน้ำบกเจ้าจุบนมา
จังว่านะ
บ่เห็นป่า
จุค่อยจอนจุ
ทอดแต่เขา บักลาตึกขึ้นไปกิน
เออ
เอาเลยโจปาด
มันไปมันน้ำมันต่ำยามนะมันลด
พอแก้วเอาปลามาให้นะ สิบถุงมาบ่กินบ่โตตอนจะประกาศยกขึ้นไปที่โตนี่ ค่อยว่ามันตายบ่จุวังจะเอาสูบน้ำว่างั้นดิ
มันห้อนเนาะ
อืม
อืม
ยามันห้อนมันตาย
ฮะก็ประมาณนี้แหละเด้อเอาแวะเวียนเข้ามาเด่นน้ำ
อืม โดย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 ไปมาเลยอย่าลืมแล้วมาแว่นะ
ฮะ เออเออเออ
มะม่วงมันกินแล้วมาเป้าอยู่ว่ะ
มาเอาม่วงมาให้
ป้าน้อยชุกน้ำจนมาทันเล็กน้อยก็กินบ่ไหวเนาะ
โอ้ยก็กินจะเทียงกันยังกองสปูน
<laughs>
มันหล่นเก็บไปเมียน
มันล้นมาเรือมันล้น
เออ
หล่นเก็บไปเมียน
แล้วเก็บเมียนต้องเก็บเมียน
เออเล็กน้อยก็กินบ่ไหว
อืมบ่ไหว
มันหลาย บัดไปบ้านอยู่พุ่นได้เฮ็ดหัวบ่
บ่โอ้ยสามีมันจะวิทย์แล้วอยู่พุ่นน่ะ
บ่
อ๋อ
มาเพียที่ด้วยอ่ะ
มันขึ้นมาพี่รู้แล้ว
จะขึ้นหัวน่ะ
อืม
มันขึ้นมาอะไรอยู่
ตัวนี้บัดเฮ็ดหัวยากตอนคืนเนาะ
เอ
น่าก็คืนเนาะนี่นะ
อน่าคืน
อ๋อ
โอ้ยบางเรื่องเจ้าเสียเนี่ย
<laughs>
ตายเจ้าก็เสียออกมาหมดปี
เออ มันตอนคืนเนี่ยแบบ
จะต่อมัน
มันได้อ่าเผางัวทางนี้
นั่นแล้วหน่อย รถลูกกับหมูกับปู หมูก็จะเจอจะได้จ้ะ เราแล้วกับคิดกันลูกเอ้ยก็เป็นคิดว่าคิดเมืองจ้ะ อยู่ไป
มะม่วงลายพี่น้องเนาะปีนี้ ถือว่าอันนั้นเลยมะม่วง กินนำกับบ่ทัน ว่าสิแวะมาอัปเดตแม่จอนให้ เอฟ ซี เบิ่งก็พอดีพ้อทั้งแม่ใหญ่พ่อใหญ่แล้วก็ เวียงก็เลยไปนั่งเด่นน้ำเพิ่นหน่อยหนึงเนาะเพียงเนาะ อยู่ทางเฮือนทางซานของเพิ่นนี่ก็ นั่นแหละพี่น้องเนาะ โอ้โหพื้น พื้นเพิ่นนี่ สิเฮ็ดแบบนั่นเลยเด้เพิ่นสิฮ้อนไว้เลยฮ้อนไว้ตาราง กองกระรางเลย บัดนี้นะทุกคนก็ แบบว่า เพิ่นนั่นเนาะ มีอันพื้นมีนั่นมีนี่ แต่เพิ่นก็ปลูก มันต้นปลูกเผือกเนาะพี่น้องอยู่ในเฮือนเพิ่น ปลูกมันต้นปลูกเผือก ทันทีแหละพี่น้อง ก็ถือว่าอันนั้นอยู่ เฮาก็ มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเพียงเนาะ คือว่านั่น กกหลอกเราเฮือง กกหลอกเราเฮือง มันใหญ่ได้บัดนี้บัดมาอีกบัดหน้านี่ยันเป็นหลอกสะดืออยู่พี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่นี่ตั้งแต่นั้นนี่เรายังบ่ได้เข้านอนในจักเทื่อเด้นอนอยู่นอกนี่เด้ บ่นอนดอก อืม เริ่มปลูกผักบัวใส่อีกนะมึง หัวสิไข่ ให้นี่แล้วมันเป็นตะลุกโพดเนาะ มันอันนั้น
ลูกกับย่าเขาขาด
หัวสิไข่งามมันนี่หัวสิไข่นี่เนาะ เพียงของไงเนาะ ครับประมาณนี้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่ เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะเพียงเนาะ แวะเวียนเข้ามาทางเฮือนแม่โจน อ่าปืนไฟมันยังเพิ่น ถือว่า อ่าใครได้มันใกล้สร้างไฟสร้างหยังคำเป็นหยังมากับเพิ่นเบิ่งให้ เพื่อเพิ่นเฮ็ดให้
ไปไปไปมัน
ยังแม่
ว้าไปไปเลยนะการอยู่ตื่นมาไปไปไปมัน
อ๋อ บ่เป็นหยังเนาะ ฝนตกแห้งบ่ได้เปียกเบิดบ่แม่
บ่ได้พาได้ลูกบ่แห้งบ่ได้
อ๋อ
ว่าพ่อเขาไปซื้อพยางมาอัดเลยว่ะ อัดบนประตูนี้เจ้าประตูน้อยเจ้า
เออ เพราะคำว่ามันนั่นอันนั้นก็ผ่ายางแนกันไว้เพราะว่า
เออ
มันอยากไหลซึมเข้าในอันนั้นมัน
เจ้าแค่นั้นมันได้ตั้งแต่พยางว่ะนี่ว่ะ
เออ
มันก็อาบก็น้ำ
เออ ยังไดสะดวกสบายอยู่หรือว่าน้ำ
เออสะดวกสบายอยู่ใครนี่ที่มาหมักมาหมักหมักอยู่
อืมคือบ่ให้เพิ่นเบิ่งให้ซะ
มันมาเบิ่งแล้วผมนั้นมันบิดเขาจะมันมาอีก
โอ้ย
อืม
มันมาให้เขาอีก
ดมได้ตั้งเถื่อมันลมมันหลอดไฟมันอย่างอันนี้
อือ
มันลมเนี่ยมันอยากตีงมันอยากเคลื่อน
มาแล้วมาใกล้บ่
มันสิอันอันนั้นน้ำ
โอ้
นั่นเห็นไหมกกมันนี่นะมันน่ะ
โอ้ปัจจุบันไปยอดเขา
ดีใบมันออกน้ำมันจังบ่หก
เออใบมันแล้ว
ต้นมังฮงนี่
ว่านี่ก็คูมันชื่อนี่ว่ากันคูนนี่
อืม
คูนมันเบิดนี่คูนคูนกง
มันอันนั้นได้บัดนี้มันจืดน้ำพุน้ำปูนนะบัดนี้เนาะวางหั่นน่ะจุมเจ้าปลูกมันบ่อยากงามมันเค็มปูน
อืมผักบัวจนตายเบิด
บัดนี้มันนั่นมันจืดอ่ะมันเริ่มงามแล้วบัด
งามเลย
เออ
กุกจากไม้จริงกุกเยอะน้อยทุ่มเลย
เขาว่าปลูกเอาอยู่เขา
ฮะ
ว่าแท้เขามาเขาว่า อย่างน้อยมีแต่ยุงแล้วเขาว่า
อย่ามัน
ยามฝนยามนั่นหั่นบ่
กลางมุ้งเลย
เออยังเดือนเก้าเดือนสิบเขา
เออ ว่าก็ดีใบมันออก
ดีใบ
ดีใบบ่ให้มันนั่น ขึ้นได้
พูดลงพูดลงเนาะ
แม่น ดีใบดีหยังมันบ่หก
ยังพวกเราตอนนี้แหล้วกกเดียว
ตายไปแล้ว
บ่ได้คมได้หยังไหน
ผักกะเหล่านี่นะ
ผักกระเดานี่
เออ
บ่ได้คมได้หยังก็น่าบ่ตายเสีย
มันบวมบ่เบื้องอะเนาะ
เออ
อืม
บัดนี้ตัวเองก็คูณเข้ามาคูณคูณคูณบัดนี้มัน งามอยู่เด้ประชัดขึ้นบัดนี้
อืม เริ่มชัดแล้วอิหยังกะ เริ่มงามแล้ว
มะม่วงก็เริ่มขึ้นนี่เด้
มาบัดหน้านี่ย่านได้กินอยู่มะฮุงต้นนี่
ก็เอาปูนมาใส่
หมกซับ
ปูนใส่มะกรูดมะฮุ่งใส่มะม่วงใส่ผักกระเดา ปูนใส่ หมูปลูกไว้ปลูกแล้วก็มันมีกกมันฝนตกก็มันอาบมาเนาะ
บ่ได้ขมได้หยังกินซื่อๆ
แม่นแม่น
ยามันก็บ่หกยามันก็อยู่
ฮะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเนาะเพียงเนาะก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุขคนเนาะ
เอาบ่เวียง